เปิดภาพมามื้อนี้ก็เด้อต้นไม้กินต่อกระติงนวลพี่น้องเลย กราบทักทายสบายดีสบายดีบ่ทุกสู่ทุกคนเด้อเนาะ ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงวันนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบกับพ่อสาวดวงมื้อนี้กะ มาอยู่นะคือกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ของบ่มีงูนมีดมื้อนี้เนาะ บรรยากาศก็ร่มเย็นพี่น้องเอ้ย ฮอดละลวน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยพี่น้องเลยอากาศก็เย็น โอ้งัวทกจะดวงก็ห้วนบึ้มพี่น้องเลย อืมตรงนี้อยู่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 เชือกสิขาดแล้วเลย งัวทกตัวเดียวพี่น้องห้วนบึ้มอยู่ อยู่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  หัวลมหัวหนาวเลยงอกะห่าวหันพี่น้องเลย ไม่เป็นบ้าบ่เนี่ย อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ ตายงอทึกสะดวกพี่น้องเลยจะเป็นไปสั่ง อยู่อยู่อยู่ โอ้ย ดูไปเนี่ยโอ้เล่นไปบุยน้ำบ่เห็นได้งอทึกพี่น้องเลย หนักเชิงมันนะงอทึกนี่ อยู่อยู่อยู่ เข้าหน้าสะดวกพี่น้องเลย มันเกิดมันคันสีมาหรอกที่สีมาที่ได้เกี่ยวพี่น้องเลยเพราะว่ามันคันเนี่ย อืมทิศนี้ก็สะดวกแห้งกันหมดนั่นเนาะนี่ เข้ากระเดืองแล้วพี่น้องเลย ไก่สีเกี่ยวแหละบืนไก่สี ม่างบนเมียนบนใบเก็บเข่าพี่น้องเลยตูบ บนคนเข่าเข่ามาไว้ สีกวดเพื่องยังไว้พี่น้องเลย งอกับวนบึ้มอยู่เนาะ อยู่อยู่อยู่เฮ้ยบึ้งบึ้ง โอ้ย ห่าวหันไปทั้งอันนี้ แต่ญาติแท้เลย อยู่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  อยู่อยู่อยู่เอาเอาเอายิงไรยังไงนั่น มันห่าวพี่น้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเบิ้ง ตายตายงอกะ อยู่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  บ่อวะ เฮ้ย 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 กินยาไหม งอกะหวนบึ้มอยู่พี่น้องเลย การสีเกี่ยวข้าวกินน้ำสะดวงก็มาปลูกผักก่อนพี่น้องเลย สิปลูกผักเอาไว้กินแบบ มาเกี่ยวข้าวพี่น้องมี แนวใส่พี่น้องเลยมีผักมีหญ้า วานผักเกาะผักกาดพี่น้องผักบัวปลูกผักบัวผักกาดผักหอมผักชีเนาะ มื้อนี้สะดวงก็สิมาปลูกอีกพี่น้องเลยมาขุดอีกเพิ่มอีกสองนานตัวสามนาน เอาผักบัวผักหอมมาวานอีก ว่าช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องใช่ว่ามีไก่หยังกะลาบไก่หยังมีผักมีหญ้าใส่เนาะ อันนี้ก็สะดวกเฮ็ดเมื่อวานนี่ได้สี่นานนี่ สะดวกเฮ็ดเองพี่น้องเลยขุดเอง ปลูกเอง เพื่อสิแล้วสี่นานนี่ก็ป้าด เมื่อวานนี่อยากเฮ็ดสวยในแหลดเมื่อวานเฮ็ดทั้งแทงแหลดเลย มันนี่สะดวกกับมาหน้าแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้าพี่น้องเลย สิเสียหญ้าอยู่เนาะสิปลูกอีก เมียงตอดงัวสะดวกไปจังนี่หวนบุ่มอยู่นี่ มันชนหันชนนี่พี่น้องเลย งัวกันเนาะ มาเสียหญ้าก่อนมัน เก็บผักก่อน วานผักกาดปลูกผักกาดไว้พี่น้องเลยพอได้คั่นสุ่มกินเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยัง พอได้ฮะทำมีปู มีปลา ลาบปลาก้อยปลาพอได้ใส่ผักใส่หยัง เสียหญ้าพี่น้องเลยสบายดีเพื่อเด้อเนาะ พักก่อน พักไว้กินก่อนพี่น้องเลย ว่านี่กระปลูกได้ใช้ชีนาน แต่ผักกาดผักกาดนานหนึ่งผักหอมนานหนึ่งผักซี่นานหนึ่งผักบัวนานหนึ่ง วันนี้สะดวกก็เอาผักบัวมาปลูกเพิ่มกับผักหอมพี่น้องเลย ว่ามันงามกะ ว่ามันงามมันหลายกะขายเนาะ เพราะว่าตลาดในช่วงนี้ก็สิอึดผักพี่น้องเลย มื้อเช้านี้ลงตลาดนัดมื้อเช้านี้กะ ผักหอมบ่มีพี่น้องไปกระถาผักหอมไปเชี่ยว สะดวกเฮ็ดเสียหยาก่อน ภายในมาเฮ็ดวันนี้เหลียดอยู่นะบดอยู่พี่น้องเลย เพราะว่านี่ ป่วยจึงได้มาเฮ็ด ปลูกแทโพดช่วงนี้ เมื่อวานนี่กระแหละไปได้ที่เหลียเมื่อวาน สวยๆมากเลย ประมาณสิบสองโมงวายโมงฝนตก คือว่าสิเบิดเลยแหละพี่น้องเลยบาฝนอ้วยเลย เสียหยาก่อนจะพูดนะ มันงามกับขายน้ำ เสียงตกหน่อยก่อน ใครแต่ว่าดินมันอ่อนอยู่ยังขุดไป ไปใส่เลยพอได้อัน ใส่ลาบไก่พี่น้องเลยปลูกมันเป็นกะ เวียกเหนื่อยมากเนาะ พอบาย เดี๋ยวมีน่ากินต้องไปตึกปลาให้น้องกินมาก้อย แต่ว่ามันสิยัง แต่ปลามันสิข้างพอน้ำมันก็รวดเลยพี่น้อง ตัดภาพมาวันนี้ก็สะดวงกระถากอันเหงาไปแล้วเนาะสะดวงกระสิมาเฮ็ดคุดเป็นนานบัดนี้พี่น้องเลย ถากเหงามาบ่ได้สิมาเฮ็ด คุดเป็นนานบัดนี้ เป็นนั่นแหละพี่น้องเลย ก็อ่อนคือบ่อ่อน เสียงจกกันน้อยๆเนาะ ไม่คุดเป็นนาน ไปทางแล้ว ใส่เสียงเกลือนะพวกไฟ ไม่ขุดเป็นนานแบบนี้ อีใจหญ้ามันถากออกไว้หักบนหญ้ากะ ดินพ่น สะดวกพูดไปที่จะกับมันย่ำไหม แค่จะดินอ่อนเนี่ย เงือแต่เงือแต่ โคตรง่ายกว่าที่แล้วกะ ย่ำมัน ย่ำให้มันอ่อน เจ็บแอวพี่น้อง มันว่าสิเฒ่าเนาะ แค่อายุก็รักชาวป่านี่กะ เนี่ยแล้ว ลงกับสีน้ำเหมือนมัน มือว่ามือไปเลยนะ เห็ดซับพอดีพ่อสำราบเนี่ย ตัวหดน้ำของมือกับสิเปื่อยเลยนะ เช็ดเนี้ย นั่งกับไว้เช็ดเอง มันเป็นพอดีเลย เกี่ยวเขามัน มันอยู่น่ากิน เดี๋ยวเจียวยังพักเนี่ยพี่น้อง มาหอดยามเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องไอ้ลมเย็นแล้วว่าอยู่เนาะ เกี่ยวเข่าสิกะ ลมเย็นสิกะมีแห้งเลย ทางเกี่ยวเข่าสงัดติ่งก็โอ้ย ตอนแหลดเที่ยวเข่าตัวหุ่มแล้ว ทำแหลดสิกะสูไรอยู่มันมีลม พูดแล้วเนาะสองนานวันนี้สะดวกกับสิมาปอกผักบัวพี่น้องเก็บผักบัวออกก่อน สิเริ่มปลูกบัดนี้ ปอกอันปลูกผักบัวก่อน นี่ผักหอมสิสะดวกสิปลูก ตรงนึงพี่น้องเลย ตรงหาพัน นี่ก็สิเป็นพุยสะดวกกับสิห้องขึ้นเลย ปอกบัวก่อน สิว่าอย่างนี้ ไปกาบหนอง งัวเก็บเป็นไปทางกินโหนปุ๊บ เยอะเยอะ อืม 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 เตะเตะ เยอะเยอะเยอะกินน้ำกัน บอกบัวน้อย เยอะเยอะเยอะ ลองปอกแรกก็สิไปลงตักน้ำพี่น้อยว่าปลูกใกล้เข้มห่วยพี่น้องเลย โคนใกล้เข้มห่วยเนาะอยู่ใกล้ๆนะ ที่ว่าสิปลูกอยู่พันหนองซะ ทางพ่อแม่ว่าให้มาปลูกอยู่นี่ ใกล้ห่วย ปลูกกินช่วงนั้น ช่วงเอาเกี่ยวเข่าเลยพี่น้องเลยเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี้แหละเนาะ ใส่ลาบไก่ ลาบปลาก้อยปลา หัวหอม ไก่เริ่มมันแล้วหนูคิดเป็ดไก่ช่วงนี้ อยากกินลาบไก่กะ ซื้อเอาพี่น้องเลยซื้อเป็นโตเขาจะ เตะงอกก็มีเลย ปลูกบัวน้อย บวกกินกระลกออกเป็นหัวไว้นี่ไม่ได้เอาไว้ ลกออกเป็นค่านี่เลย ถ้าบัวเลยเขาสิสอยอาจจะไหวมันเนาะเพราะมันได้กินเฮิงบัวเลยนะ จะลงไปตักน้ำน้ำห้วยมาหดแบบนี้ มาหดก่อนนะ มันสิปลูกพี่น้องเลย ใกล้กันอยู่เนาะวันตักน้ำกัน เอาน้ำห้วยนี่แหละมาคุมาอันเดียวมัน น้ำห้วยก็เย็นเย็น น้ำห้วย น้ำห้วยพี่น้องเป็นหด คือสีเย็นนี่แหละ แต่น้ำมันมันบกไก่เป็นได น้ำหดกะ เอาคุยอันห้องพืชมันก่อน เอาคุยห้องพืชก่อนยัง หลายคนปลูกกับสิ่งที่กันนะ เอาคุยห้องพืชก่อนครับ อ๋อน้ำห้วยดีแท้ มันเปียกจะเอานั่นมา เอานั่นไป ปลูกกันหมดนะ ปลูกผักบัว อ้าขนมงอกติดไว้ยังไง เอาที่พูดมาใส่ ทีแรกก็มันก็งำ ถ้าเราเบิ่งว่าตอนมันออกพี่น้องเลยสะดวกสุดท้ายให้เบิ่งเทื่อนึงเนาะ เบ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อ ทำมันสิงาม ผลงานสะดวกปลูก หมดแล้วกัน ที่ไหนน้อยน้อยไม่เพิ่ม เออหมดแล้ว ที่พวกเรา เออ ประกาศพิวให้ก่อน มีผักกาดใส่ก่อน นึกนานนะ เราจะเอาขี้ฝุ่นมาปกใช่ เรียบร้อยนาน